เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ModernCat นะ แล้วก็ในวันนี้นะ ผมจะพาทุกคนไปลงบอสนกชั้นสามกันนะ โดยใช้นัดมืดเลยแล้วก็ทีมแบบโคตรสายฟรีนะ แต่เดี๋ยวไปดูกัน ว่าผมใช้ทีมไหนลงนะ ทีมที่ผมใช้ลงตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสามก็คือ ทีมนี้เลยครับผม พอดีผมถอดของแล้วเนาะแต่ตอนชั้นสามอัดคลิปไว้อยู่ Artifact Card ผมแนะนำไม่ใช้ก็คือเซตนี้นะ ไม่ใช่แนะนำสิ ควรต้องใช้ที่สุดแล้วมันเล่นง่ายทุกคนฮะ เซตแจกฟรี ขอขั้นต่ำอัพที่เลเวลสาม มาดูเรื่องทีมกันต่อเลยนะครับผม เดียเน่ควรอัดเลือดขึ้น สองแสนหนึ่งหมื่น ให้ได้นะครับ แล้วก็ ตัวอื่นอย่างเช่นเกาเบสเนี่ย แล้วก็นี่ใส่เซตเลือดโล่หมดดัสเซตเป็นโจมตีโล่นะ ตัวประสานดัตขอบเป็นซาริเอล แล้วก็นี่เป็นทามิเอลนะ ส่วนเกานั่นเป็นคิงว่าได้ลดเกรดห้าลูกส่วนตัวอื่นแล้วแต่นะเบ็ดถ้าใครปั้นคิงอ้วนไว้ก็ใส่คิงอ้วนได้นะครับผม แต่ผมไม่ได้ปั้นเลยไง ผมปั้นป่าไว้ซีซีเยอะสุดก็เลยใส่ป่ามาเพิ่ม status ทุกอย่างโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ผมเล่นเลยแล้วกัน ผมขอตัดไปตรงที่ผมอัดไว้ก่อนนะครับผม โอเค อันนี้เป็นคลิปผมอัดไว้นะครับผม ผมจะมาพากทับแล้วกันนะ อาจจะไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่ แต่ผมเล่นเองบอกเลยว่า เสียเวลาครับ ผมเลยอัดไปก่อนเนาะ ว่าผมเล่นไปพูดไปผมจะเสียสมาธินะครับผม แต่ชั้นสามมันยากจริงแหละเลยต้องพากประกอบไปด้วย ไม่งั้นไม่เข้าใจหรอกว่าตียังไง อันนี้จะเป็น trick ที่ผมใช้ในการลงชั้นสามนะครับผมก็คือยูเฟสหนึ่ง เพื่อเอา stack dust ก็คือ passive นั่นเองฮะ เอา buff สีเทาเต็มห้าอันเลยนะ โอเค เริ่มมา turn แรกผมใช้เป็น เดียเน่ตั้งทอนฮะ เดียเน่เหยียบ เบตตีไปแล้วก็เก่าตีไปนะ ทิ้งการ์ดไปอย่างนี้ทุกทุกทุกชั้นนะ โอเค สังเกตตรงหัวฮะ จะมี buff เทาแล้วหนึ่งอัน การ์ดขึ้นมือมาถือว่ากลางๆนะ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้สวย นกตีมาครับผม สังเกตว่าชั้นสามนกตีแรงนะทุกคน เพราะฉะนั้นคนเขาเลยรีบตกเฟสหนึ่งกัน แต่ผมไม่นะ เล่นทีมผมทำตามผมเล่นง่ายสุดนะ ผมเล่นมาแล้วหลายตา ผมวิเคราะห์ให้แล้ว ต่อไปผมใช้เป็นฮิวสองใบเลยครับ แล้วอันตีเบ็ดขึ้นมา แล้วก็เดียเน่เหยียบสองใบนะ ปั๊บเทานี้มีสองบัฟไปนะ ทุกคนสังเกตนะ โอเค ถ้าทำตามที่ผมแนะนำเนี่ย พอนก ulti มาเนี่ย เราจะได้ ulti แบบพอดี ปืด เจ็บนะ ulti แบบผมเวลหนึ่งทุกคนก็เลยคิวไม่ได้แรงมาก แต่ก็พอเต็มหลอดอยู่นะ เพราะว่าผมต้องไปจัดชุดแฟนนางให้แม็กเลย ผมเอาเบ็ดฮิวขึ้นมา เต็มนะ เอาเบ็ดตีไปแล้วเนี่ยเนี่ยเหยียบฮะ buff เทาอันที่สามมาเลยนะ แต่ตีไปฮะ ทิ้งการ์ดไป สังเกต damage ดันฮะ แรงมากนะสำหรับการตีนก การขึ้นมือตอนนี้ถือว่าสวยนะ ผมได้ buff เทาอันที่สี่แน่นอนฮะ เนื่องจากมีการตีเดียวสองใบ ต้องตีต่อที่เดียนนี่ผมเดียนนี่ผมยังรับตีได้อยู่ โอเค แล้วก็แปะมา เพื่อ damage ที่ได้รับ ผมใช้การ์ดดีนี่ไปสองใบฮะ แล้วก็เล่นการ์ดเพื่อรัด ulti เบ็ดขึ้นมานะ อีกใบผมจำผิดผมทิ้งการ์ดเจาะไป อ่าจริงด้วย สังเกตบนหัวฮะ buff เทาสี่อันแล้ว เทคนิคการเล่นคือยู buff เทาไปอย่างนี้ฮะให้ครบห้าอันแล้วค่อยจบนะ ระหว่างนั้นพยายามเอาเบ็ดฮิวมาเรื่อยๆ รับ damage ไหวฮะ สังเกตนะครับว่าตัวเราจะถึกแล้วตอนนี้ เลือดถือว่าดำนะ เออผมเอาเบ็ดฮิวขึ้นมา เอาเบ็ดฮิว เบ็ดถอดแล้วก็เดียเน่เหยียบไปนะ ตอนนี้คิดนานอยู่นิดนึง <laughs> นั่นแหละฮะ ฮิวขึ้นมา ความจริงก็เต็มหลอดแหละ ผมฮิวเกินมา ผมไม่คิดว่าจะเต็มนะ
心配しないでください。
คือถ้าผมมาตีหกว่าไปอย่างไงเบ็ดอะ มันไม่ต้องแบบมาฮิวซ้ำฮิวซ้อนไง มันเต็มแน่ๆ แต่ด้วยความที่ว่าผมมาตีหนึ่งว่าต้องฮิวให้ชัวร์ไง เพราะว่าไม่งั้นโดนอันตีนกเจ็บหนักแน่ งั้นนกกีดกันแรงการ์ดมาแล้วก็อันตีมาเลย สังเกตนี้บนหัวเรามีบัฟเทาห้าอะไรนะ สามารถจบนกกันแล้วนะ แต่ผมขอยังไม่จบ ผมจะยื้อเพื่อเอาเบ็ดฮิวไปสักรอบหนึ่ง แต่การ์ดก็ดันไม่ขึ้นไงทุกคน ดูเลย ดูต่อไปเลย อันตีดัดยัดหน้าบอสไป แล้วก็สับไป เลือดถือว่าโอเคนะ ว่าอีกใบเดียวตาย แล้วการ์ดเป็ดไม่ขึ้นฮะ ถือว่าผมคิดผิดที่ผมยื้อต่อนะ แต่ว่าเดียเนี่ยเจ็บฟรีฮะทุกคน ในประเด็นที่โคตรไม่คุ้มเลย อัพอัพแรงกราฟที่เก่าฮะ เตรียมทำบัฟสามไปเรียบร้อย ตีไปเอาตัตตี้ตามฮะ อันที่ผมคำนวณ damage ผิดนะทุกคน ulti เดียนี่ก็เพียงพอที่จะฆ่าบอสตายนะ เป็นไม่ได้เก็บการ์ดไว้ดีที่สุดฮะ อันนี้คือคำนวณ damage ผิดพลาดนะ ถือว่าเล่นผิดอย่าทำตาม <laughs> phase สองฮะได้ buff สะท้อน damage ถือเป็นสิ่งที่ดี passive สิไม่ใช่ buff ผมเอาเนี่ยตั้งทอนนะ แล้วก็จะรัน ulti เกาเทอร์ขึ้นมานะ อันนี้ผมกดผิด ลีลีลีเห็นไหม ผมรัน ulti เกาขึ้นมาเลย เพราะเธอหน้าเราต้องลดเกรดบอลกันแล้ว ถอยไป
心配しないでください。
ถ้าคุณไม่มีแบบเทาห้าอัน phase สองเน่มีสิทธิ์แตกเน่เลือด low กับผมนะ ดูบอสตีแล้วกัน ว่ามีสิทธิ์แตกคืออะไร บอสจะตีสามฮิต แล้วแล้วชั้นสาม phase สองเนี่ย ไว้โดนบอสตีโดนลบการ์ดนะ แล้วก็โดนลดเกรดด้วย ฉะนั้นชั้นสามตัวตั้งทอนสำคัญมากนะ อย่างที่เห็นฮะ เดียนี่ผมไม่ตายนะ ผมลดเกรดบอสไปฮะ แล้วก็เอาไปตีสองใบ เพื่อเพิ่ม passive ดันให้ก่อน phase คนส่วนมากเขายืมมาตี phase สองนะ แต่ผมไม่แนะนำว่าให้เก็บ passive phase หนึ่งเลยจะง่ายกว่า ทุกคนได้ว่า phase สองมาลบการเลื่อนด้วยไง แล้วการเนี่ยการเบ็ดเนี่ยเป็นการผมใช้ในการเพิ่มเกรดประจำนะ เฮ้ยเพิ่ม passive ประจำ ฉะนั้นก็เลยชอบยื้อ phase หนึ่งมากกว่า phase สอง โอเคฮะ นี้ผมทิ้งการ์ดหมดมือนะ เคลียร์ช่อง skill ให้โล่งที่สุด ดัดสับไป สังเกตว่าสับบอลแรงมากๆนะดัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ ถ้าบอสเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะยอมในการกัดก่อน ทุย บั่นทอนฮะ สังเกตที่เก่านะลดเกรดไปแล้ว ถือว่าผมคำนวณแบบผิดพลาดนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายถึงขั้นนั้น สังเกตนะ ดีเนี่ยโดนลบการ์ดไปนะ ผมถึงบอกว่าตัวยูสำคัญนะ ชั้นสาม ตีมา ชั้นสามเฟสสองจะตีไม่ค่อยแรงนะ จะแปะพวกการบั่นทอนคุมเรื่องเกณฑ์ติเราเยอะไปหน่อย นั้นจบได้ควรรีบจบฮะ ผมมาตีรัดปิดแล้วก็เบ็ดฮิวฟื้นเกมก่อนสองลูก ถึงจะไม่ช่วยมากก็เถอะ แต่ก็ฟื้นมาก่อน ถึงจะไม่ฟื้น เสียไม่อยากจะตีหินน่ะ <laughs> มันตีรัดไป เรียบร้อยฮะ จบเฟสสอง เบ็ดฮิวขึ้นมาฮะ ตอนนี้ผมไม่ผมไม่มีการ์ดถอดนะ ถือเป็นสิ่งที่แย่มากเลย แต่ก็ตีไปครับ ผมเชื่อว่าดัตมันดุเลือดสู้ได้ไง ก็เลยตีสวนไปเลย แล้วก็ชั้นสามเฟสสาม อย่ายื้อเกินสาม turn เอ้ย อย่ายื้อเกินสี่ turn สาม turn นี่คือดีสุดแล้ว เพราะว่า turn ที่สี่จะไปการ buff ไงหมายความว่าการ up rank เนี่ยจะใช้ไม่ได้ ซึ่งถ้าคนของไม่แข็งมากเนี่ย บอกเลยว่าลำบาก up rank ไม่ได้เนี่ย อย่า up นะ ชั้นสามเฟสสามบอสจะตีไม่แรงนะ บอสตีเบามาก แถมไม่มี debuff แปะด้วย แต่จุดขายมันคือการแปะ debuff เทานั่นเองฮะ ซึ่งไม่ต้องห่วงฮะ skill บอสมันไม่สามารถตี debuff เทาแรงขึ้นได้นะ แต่มันใบถาวรไงประเด็นอะนี่ความปวดมัน อันนี้ถือว่าผมงกการ์ดไปหน่อยเนาะ แต่ก็ช่วยไม่ได้ฮะ ผมขี้งกอยู่แล้ว ผมเผลอถอดไปนะความจริงควรนะต้องเก็บไว้ เพราะว่า turn หน้าเนี่ยบอสจะ buff หลบหลีกไปไง เราควรจะต้องเก็บการ์ดถอดเอาไว้ถอด แต่ก็ยังดีฮะที่มันขึ้นให้ ไม่งั้นงานหยาบแน่นอนฮะ สังเกตนะนก buff หลบหลีกแล้วนะ ถ้าไม่มีการ์ดถอดตีไม่โดนฮะ ulti นกมาไม่ได้ถือว่าแรงนะ phase นี้ถือว่านก ulti เบามาก แปะต่อห้ามใช้ skill debuff ฮะ โอเคฮะ ผม เลือกที่จะตีไปอย่างนี้เลย
お手伝いします。
แต่การ์ดดันไม่ขึ้นไม่สวยได้ไงทุกคนก็เลยจบไม่ได้
心配しないでください。
สับไป เจ็บนะ สามแสน อันติเกาไว้ฮะ สกิลโคตร ซึ่งเดี๋ยวผมไม่สามารถจบได้ฮะ บอกเลยจะใบต่อดิ ตีมา เดียนี่ผมถึกนะ ถ้าใครเดียนี่ไม่แข็งมากแนะนำว่า จบภายในสาม turn ดีกว่าฮะ phase สาม เพราะว่า phase สี่ได้เป็นการตั้งทอนนะ นี่ผมทำพลาดฮะ แต่ผมจบได้อยู่นะ ผมของแข็งพอตัว ผมเอาเนี่ยตีสองใบฮะ เพิ่ม passive ดันฮะ เห็นเลือดโลโลงี้ฮะ เลือดมันเยอะนะครับ เหลือมาห้าหกหมื่นอ่ะ เอาการ์ดปิดไปเลยแล้วกัน อย่างนี้ เรียบร้อย ขึ้น phase สี่ ไอ้ passive นี่ถือเป็น passive ที่ดีอีก passive หนึ่งนะ การ์ดขึ้นมือถือว่าเน่าฮะ แต่ช่วยไม่ได้ฮะ ขึ้นมาแล้ว ผมเอาไปตีไปก่อน เน่ตี แล้วก็ทิ้งการ์ดเก่าไปฮะ เพิ่ม passive ดันอีกสองอัน เพิ่มเกรดดัดมา การ์ดดัดขึ้นมือถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าไม่ขึ้นคือหยาบแล้วตอนเนี้ย หมอตีมาหนึ่งใบฮะ สองใบฮะ เจ็บนะ ถือว่าเจ็บเลยนะ นี่ไงโคตรแรง เราเอาดัตตี้ไปก่อนหนึ่ง เอาเบ็ดฮิวขึ้นมาฮะ ดัตตี้ไปหนึ่งใบฮะ แล้วก็ตามไม่เน่เหยียบดัตตี้หนึ่งใบครับผม สับบอสเจ็บอยู่นะ โอเค เลือดบอสถือว่าลงไปเยอะพอตัวนะ สิ่งที่ดี อันตีนกมา แล้วก็นี่ผมตายนะ ไม่รอดแล้วนี่บอก โอ้เอาเบ็ดเรื่องการ์ดเบ็ดนะ เบ็ดคิวขึ้นมา ถือเป็นการคิดผิดนะ ผมไม่ควรจะทำอย่างนี้ ผมควรใช้การ์ดเบ็ดคิวทิ้งไปเลย แล้วก็รวบการ์ดเก่านะ เพราะถ้าการ์ดผมไม่ขึ้นเนี่ย ผมอันติไม่มาไง อันที่เห็นฮะ มันจะไม่ค่อยสวย แต่ช่วยไม่ได้ผมตัดสินใจไปแล้วนะทุกคน แล้วก็แปะมาลดทุกอย่างโคตรเยอะ แถมใบสีแดงอีก แล้วก็จนกว่าเราโดนบอสใบสีแดงนะ เราจะไม่สามารถใช้ skill อย่างที่มันใบไปก่อนได้ คือต้องบอกก่อนว่าใบสีแดงจะมาล้างใบสีเทาออกนะ ฉะนั้นถ้าใครยื้อเกิน turn ที่สี่แบบผมเนี่ย เอ้ยทุย turn ที่สี่ถูกแล้วเออ ถ้าใครยื้อจบ turn ที่สี่แบบผมเนี่ย ก็เตรียมการ์ดเบ็ดขั้นสองล้างดีแล้วกัน เออลืมไปล้างไม่ได้ โดนใบล้างนี่หว่า ช่างมันช่างมันผมเบื่อเบื่อช่วงนี้ ผมเอาไปตีไปเลยสองใบตอนนี้ ถามว่าเพื่ออะไร เออรู้เพื่ออะไรเหมือนกันแต่ไม่ใช่ เอา passive ดัสสองอันฮะ แล้วดัสสับต่อไป ตีสองใบฮะ ดัสสับไป ต่อเลือดบอสไปก่อน การคือถือว่าโอเคนะ มันตีมาหนึ่งที เบรกผมจะตายนะทุกคน ลกตีมาไปหนึ่งอะไม่รอด ตีต่อที่มีเดียวดัต ดีนะที่การรวมผมไม่ได้เกณฑ์อันตีอะ ผมอัพแรงการ์ดดัดไปเลย แล้วดัดดัดสับไป บอกเลยว่าโคตรเจ็บ ถ้ามันชี้สองดอกบอสตายไปแล้ว ใช่ฮะแต่มันไม่ชี้ ช็อตนี้ถ้าใครขอมาแข่งแนะนำให้ปรับสามแล้วก็ ulti ไปนะ หรือถ้าปรับไม่ขึ้นการ ulti แล้วตีตามผมเลยก็ได้ เนี่ยลุ้นมากเกาไม่ตายถือเป็นสิ่งที่ดีฮะบอสแปะใบมาต่อ ปรับกลายว่าผมก็อัพอัพแรงการไม่ได้อยู่ดีแหละ ulti ไปเลย เรียบร้อยฮะ ไม่ยากใช่ไหมตัวชั้นสาม มันก็ยากแหละ แต่ถ้าการ์ดขึ้นสวยแล้วก็ทีมแข่งก็สามารถผ่านได้นั่นเองฮะ ก็เป็นทีมนี้ทีมแบบสายฟรีจะเล่นยากนิดหนึ่ง สำหรับคนที่ตัวไม่เยอะมากนั่นเองฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม และช่วยแชร์ให้คนอื่นผ่านชั้นสามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ